กว่าเนาะเมื่อวานรู้อย่างนี้ทำอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เออ แต่ว่ามันหลุดมือตกโอ้ยเบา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  เอาเบา เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
วันนี้นะคะเราก็จะพาน้องนะคะ กลับเข้าตู้นะคะปลาแรดเผือกของเรานะคะ
วันนี้เราจะมา
น้องแกงส้มนะคะ มาดูกันเลยค่ะวิธี
เอาแกงส้มกลับนะคะ
ย้ายน้องแกงส้มกลับนะคะตัวใหญ่มาก
นี่นอนนี่ได้คืนหนึ่ง เพราะว่าตู้ปลาซึมนะคะ ใส่หินปาร์กมันจะฉีก มาได้มันจะฉีก จับยากเราต้องใช้ผ้าเราอุ้ม เสื้อ ไล่มันเข้าเสื้อ กระสอบก็ได้ กระสอบที่มัน เพราะว่าเราถ้าเราไม่เอาอุ้มไว้เดี๋ยวเขาดิ้นแรงนะดิ้นแรงมากเลยนะ แกงส้ม ไปเดี๋ยวเข้าไปกลับไปนอนได้แล้วนะ
นะคะ เดี๋ยวก็ตอนแรกคิดว่าจะเอาเพราะว่าเมื่อวันก่อนน่ะใช้ผ้าขนหนูห่ออุ้มน้องออกมานะคะเพื่อกัน
อุ้มแบบละมุนละม่อม
น้องดิ้นและแรงกระแทกวันนี้ใช้กระสอบดีกว่านะคะ เห็นในคลิปบางคลิปเขาใช้กระสอบนะคะ จะง่ายกว่า มาดูกันเลยนะคะ
กลับตู้แล้ว
พ่อโจก็นะคะจะค่อยๆต้อนน้องนะคะ เข้าไปในกระสอบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พยายามพยุงนะคะ ไม่ให้น้องดิ้นนะคะ นี่นะคะ จะทำให้ชิดที่สุดนะ น้องก็ตัวเกือบจะเต็มกระสอบแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ยกไปใส่ตู้ปลาเลยนะคะ กลัวที่สุดก็กลัวตอนน้องดิ้นเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาดิ้นแรงแล้วบางทีเราเอาไม่อยู่นะคะ นี่นะดูเนี่ยความยาวนะคะเกือบสุดกระสอบเข้าเปลือกนะคะ ขนาด 15 กิโลนะคะเนี่ยดูเวลาดิ้นแล้วน่ากลัวมาก แม่ขวัญใจหายมากเวลาน้องดิ้น นี่เดี๋ยวให้ดู ตอนจะปล่อยนะคะ มี accident นิดหน่อยนะคะ คือเอาออกไม่ได้นะคะ โอ้โห ชนตู้นะคะเนี่ย ชนแบบแรงมากเลยนะคะ แล้วก็เลยแม่ขวัญก็เลยใช้วิธีเอากรรไกรมาตัดนะคะ ฝั่งนี้แล้วก็ปล่อยน้องออกนะคะ เพราะเรากลัวน้องจะน็อกนะคะ ต้องทำอะไรให้ไวนะคะ นี่มันออกไม่ได้นะ มันติดเหมือนเงี้ยงเขาติดกระสอบอะค่ะ แล้วก็นะคะ เลยใช้วิธีว่าตัดปากนั่นนแล้วก็ปล่อยน้องออกมานะคะ มานี่ค่ะ แล้วก็เรียบร้อยนะคะ มีแผลเล็กน้อยนะคะ ถลอกเล็กน้อยนะคะ บนตัวนะคะ ตอนนี้ก็ขับเข้าตู้ พรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นนะคะ แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปเยอะๆหน่อยนะคะ เพื่อให้สมานแผลเขานะคะ ให้แผลตัวเขาหายนะคะ ประมาณสักเกลือประมาณ1ถุงนะคะ ถุงหนึ่งนะคะ แม่ขวัญจะใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ แกงส้มก็ได้อยู่ในตู้เรียบร้อยแล้วนะคะ สบายหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาไปอยู่ในบ่อวงก็กลับตัวกลับอะไรยากนะคะ นี่พ่อโจก็เก็บตักเศษพวกกระสอบที่แม่ขวัญตัดเมื่อกี้นะคะ เพื่อเอาน้องออกนะคะ ทำความสะอาดกันนะคะไปนะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะดูนะคะ ให้ดูนะคะ ว่าตะกี้เขาถูกับกระสอบนะคะ แล้วก็จะมีรอยนะคะ รอยที่ข้างๆตัวของน้องนะคะ นี่เป็นรอยแดงๆนะคะ อยู่หน่อยหนึ่งตามครีบตามอะไรนะคะ แต่เดี๋ยววันสองวันเขาก็หายนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตัวนี้เลี้ยงมาจะ3ปีแล้วนะคะ น้ำหนัก3กิโลนะคะ ถ้าใครมีตู้ใหญ่อยากบริจาคก็ทักเข้ามาได้นะคะ นี่นะแม่ขวัญก็เพิ่งซ่อมตู้นะคะ เพราะมันรั่วนะคะ อัดซิลิโคนเข้าไป ถ้ายังไงก็ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ ให้กับช่อง Teerek Channel นะคะ แล้วก็ติดตามน้องแกงส้มไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ หรือว่าเปลี่ยนน้ำเป็นอะไร เดี๋ยวแม่ขวัญจะมาอัปเดตน้องให้เรื่อยๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ